แอลลงมาไม่เอาแล้ว
ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามา ดูปั๊มน้ำ ที่เสียแล้วหรือว่ามันบกพร่องตรงไหน
ดูมันหยิบเด็
นะครับบกพร่องตรงไหนเพราะว่าผมใช้มา สี่ห้า ปีก็คุ้มแล้วล่ะครับเกินคุ้มเพราะว่า ปั๊มน้ำยี่ห้อนี้ก็ พอใช้ได้ครับไม่แพงครับ คือได้รับส่วนลดแล้วก็ จากเพจเพจเนี่ย
เดี๋ยวมันปั่นมือ
ก็ไม่ถึงพันครับไม่ถึงพันของเขาก็ดีครับเป็นทองเหลืองครับเป็นทองเหลือง นะครับ ด้านหน้าเป็นทองเหลืองก็ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ นะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดู นะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นทองเหลืองครับ นะครับ ด้านหน้าเป็นทองเหลือง อ่า ปั๊มน้ำที่ดีก็ต้องเป็น ไม่ใช่พลาสติกนะครับ ต้องเป็นทองเหลืองหรือทองแดงหรือว่าเป็นแตนเลสนี่จะดีครับ นะครับเพราะว่า ส่วนมาก ปัญหาปั๊มน้ำรั่วซึมนี้ก็ เยอะครับเพราะว่าส่วนมากน้ำไม่สะอาดเป็นน้ำกร่อยน้ำสกปรกถ้าเป็นน้ำประปา ที่สะอาด มันก็จะเครื่องเราก็ไม่ได้ทำงานหนักก็จะทนครับจะทนนะครับ อ่าแม้แต่ฝาตัวนี้ก็เป็น เป็นทองแดงนะครับเป็นทองแดง
จะหนีเข้าบ้านใครไหม
ครับทองแดง ใช้ได้ครับใช้ได้ แต่ปัญหาปั๊มน้ำตัวนี้ นะครับ ปั๊มน้ำตัวนี้ อ่าตัวนี้ถ้าเกิดมันไม่ตัด ไม่ยากครับ
มันอยู่ในบ้านดีแล้วไม่ต้องเรียก
ถ้าน้ำเต็ม นะครับเวลาเราใช้งาน อ่าตัวนี้ก็จะเป็น ตัวทำงาน ครับ ตัดต่อ ตัดต่อนะครับความดันจากลม ความดันจากลมนะครับคืออากาศครับมีกรองอากาศ อากาศ ครับเป็นถังลมนะครับเป็นถังลม เช็คง่ายๆครับเช็คง่ายๆถ้าเราเปิดน้ำ ตัวนี้ก็จะทำงาน ถ้าเราปิดตัวนี้ก็จะตัดครับ ถ้ามันเสียเราก็ลองต่อตรงดู นี่คือสายไฟเข้านะครับสายไฟเข้าปกติผมตัดมาเพราะว่าผมอ่าเอามาซ่อมครับ
ไอ้เสื้อดำ
สายไฟเข้าสายหนึ่งเราก็เข้าข้างใน สายที่สองเราก็ตัดต่อ มาเข้าตัวนี้ คือเรา อ่าเช็คว่าตัวนี้เสียไม่เสีย ถ้าเราวัดไม่เป็นนะครับถ้าไม่มีตัววัด
อะไร
ถ้าไม่มีโอมิเตอร์วัด ครับถ้าไม่มีโอมิเตอร์วัด ก็ ใช้ ต่อตรง นะครับ สองสายนี้ต่อกัน ก็มันก็จะทำงาน ถ้ามอเตอร์ไม่ไหม้นะครับ ถ้ามอเตอร์ไม่ไหม้ ถ้ามีเวลาก็หมั่นทำความสะอาดครับ มันทำความสะอาด เพราะว่าพวกสนิมพวกเศษตะกอนอะไรต่างๆ เศษเนี่ยจะอุดตันหรือว่าจะเฟืด แล้วก็ ถอดออกมาทำความสะอาดมาล้างนะครับ มาล้างมาขัดนะครับ ข้อสำคัญก็คือ นะครับ อย่าให้ลูกยางตัวนี้เสียนะครับ ครับยางยางรอง ตัวนี้จะกันน้ำกันซึมครับ กันน้ำกันซึม ปัญหานะครับ ปัญหาจากตัวนี้ก็ เป็นถังลมครับ เป็นถังลมนะครับ มองยากนิดนึง มองยากนิดนึง ถังลมนี้ก็เป็นถัง แรงดันลมครับ ถังแรงดันลม นะครับ ก็หมั่นทำความสะอาด ถ้าถังที่ดี อันนี้มันเป็นของเก่าครับ แต่ก็ยังใช้ได้ นะครับ ยังใช้ได้ นะครับ ถ้าที่ดี นะครับ คือมันยังไม่ขาด ยังไม่เสีย ตัวนี้เป็นจุกลมนะครับ เป็นจุกลม ตัวนี้เป็นจุกลม จุกเติมลมอะครับ อ่า แล้วก็ใช้ ปั๊มรถธรรมดานี่แหละครับ เติมลม ครับ เติมลม ถ้าเกิดแล้วก็กดดูตัวนี้ ถ้าไม่มีลมออก ครับ แล้วก็ นี่ครับ ดูดูครับ นี่ครับ ได้ยินเสียงไหมครับ นี่คือผมเติมลมแล้ว ถ้าเกิดลมเหลือน้อยเราก็ลองอัดลมใหม่ดูนะครับ เหมือนเติมจักรยานนะครับ อัดลมใหม่ดู ให้เต็ม เต็ม พอเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ ทำความสะอาดนะครับ เออ แล้วก็ค่อยประกอบใหม่นะครับ ตัวนี้มันสึกนิดหนึ่งเพราะว่าผมถอดออกมาครับ คือถ้าเกิดยังดีตัวข้างในเนี้ย มันจะเป็นลูกยางนะครับ มันจะไม่รั่วนะครับ มันจะไม่รั่ว แล้วก็ น้ำเข้าก็ แค่เข้าตรงนี้นิดเดียว ครับ จะเป็นตัวอัดลมแล้วก็
นี่เก่งจริง
เป็นกองอะครับ เป็นกอง เป็นถังลมนั่นแหละครับผม มาทำความสะอาด ปัญหาใหญ่ก็คืออยู่ที่ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆ ถ้า ไดเราเนี่ยไม่ไหม้นะครับ ไม่ไหม้ไม่เสียหาย แก้ไขง่ายๆนะครับ แก้ไขง่ายๆ มันทำความสะอาดมันดูแลบ้าง เพราะว่าปั๊มน้ำนี่จะทำงานหนักแล้วก็ทำงานทุกวัน นะครับ ของผมปัญหาตัวนี้เพราะว่ามันไม่ตัด ไม่ตัดก็หลายสาเหตุนะครับ ถ้าไม่ตัดก็หลายสาเหตุ บางทีการติดตั้งก็ ทำให้ดีทำให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความมั่นใจ นะครับ เพื่อความมั่นใจ นะครับ อันนี้คือทางน้ำเข้าครับ ในทางน้ำเข้า
แม่
ดูดูใกล้ๆครับเดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ
แม่ดูดนมอยู่ว่า
เออนี่
เออเออ
ทางน้ำเข้านะครับ เพื่อนๆ เออ เห็นไหมครับ อันนี้คือคือผมซ่อมแล้ว เดี๋ยวจะถอดมาให้ดู เวลาน้ำเข้าปั๊บ ตัวนี้จะเด้งครับ ตัวนี้จะดันเข้าไป สปริงข้างในนี่จะดันเข้าไป เวลาเราปิดเครื่องครับ เวลาเราปิดเครื่อง นะครับ ลูกยางก็จะเด้งกลับมานะครับ เด้งกลับมา คือมันปิดไม่ให้น้ำย้อนนะครับ เขาเรียก วาล์วครับ วาล์วกันย้อนครับ ปั๊มน้ำ ถ้าเราเปิดน้ำปกติน้ำก๊อกน้ำอะไรทั่วไป เราไม่ต้องมีเช็ควาล์วนะครับ ไม่ต้องมีเช็ควาล์วไม่ต้องมี วาล์วก็ใช้ได้ครับ แต่เรามีปั๊มแล้วก็อาจจะเกิดจากแรงดันนะครับ ถอดออกมาครับ มาดู มาดูว่าสปริงของเราเนี่ย เป็นสนิมไหม ส่วนมากก็ จะมีตะกอนมีคราบมีสนิมนะครับ เอ่อท่านสามารถซ่อมได้นะครับ แต่น็อตตัวนี้นะครับ น็อตตัวนี้ ต้องเป็นสแตนเลสนะครับ แต่เป็นสแตนเลสหรือว่าทองเหลืองทองแดงเท่านั้นที่จะ ทนต่อ คือเขาจะ แช่น้ำอยู่ตลอดอะครับ มีน้ำขังอยู่ตลอดเวลา จะไม่ผุพังง่ายครับผม ความทนนะครับ อันนี้ผมซ่อมแล้วตัวหนึ่ง ถ้าเกิดเราสั่งใหม่จาก เอ่อ เพจ นะครับ มันก็มีขายครับ มีขายตัวนี้ก็ประมาณร้อยกว่าบาทร้อยสิบ สี่สิบห้ายี่สิบประมาณนี้แหละครับ ครับ ดูเทียบดูยี่ห้อ ไม่ต้องยี่ห้อครับ ส่วนมากทุกวันนี้ ปั๊มน้ำ อัตโนมัติตัวนี้ครับ ปั๊มเปลือยอัตโนมัตินะครับ ก็จะเท่าๆกัน ก็หลายยี่ห้อ แต่ก็คล้ายๆกันก็มีครับ ก็ใช้ได้ นะครับ ใส่กันได้ครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ จะอยู่ตรงนี้ ครับ เวลาเราเปิดน้ำนะครับ น้ำก็จะเข้าตรงนี้ สปริงตัวนี้ก็จะ ดันไปนิดเดียวเองครับ มันจะดูดครับ มันจะดูด จะดูด อันนี้ของของผมนี่เป็นปั๊มดูดนะครับ ดูดได้ครับ ดูดได้ ห้าเมตรสิบเมตรได้ครับ ดูด ครับ ส่งสูงก็ประมาณสักห้าเมตรสิบเมตรได้ครับ ส่งสูงไม่เกินกว่านี้นะครับ อันนี้เอามาติดบ้านครับ มาติดบ้านทั่วไป ครับ ตัวนี้นะครับ วิธีซ่อมก็ไม่ยาก เอาถอดมาทำความสะอาดดูก่อนว่าเราค่อยสั่งใหม่ว่าสมควรสั่งใหม่ไหม ถ้าไม่สั่งใหม่ก็ เอามาขัดทำความสะอาด ลูกยงลูกยางไม่แข็งหรือไม่นิ่มจนเกินไปยังใช้ได้มาทำความสะอาดแล้ว ผมก็เลยหาน็อตใหม่มาใส่ เพราะว่าของเก่าก็เป็นสปริงสแตนเลส ครับ ก็ยังใช้ได้อยู่ ผมก็เลยทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดมาใส่ เพื่อนๆก็ลองดูครับง่ายๆ คือปั๊มทำไมไม่ตัด บางทีเราก็ไปดูอย่างเดียวว่า หลายสาเหตุนะครับ หนึ่ง ก็ภายในบ้าน ไม่มีที่รั่วนะครับ ไม่มีที่รั่วอากาศไม่ออกนะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตัดปิดเปิดครับ ตัวนี้ตัดปิ๊กแป๊กปิ๊กแป๊กเล่นนานๆตีดตัด เปิด ตัดอยู่งั้นก็น่าจะมีน้ำรั่วพอเราหาดูทั้งบ้านแล้วไม่มีที่รั่วนะครับ ไม่มีที่รั่วที่ซึม แล้วก็ดูสาเหตุ อันนี้เครื่องจะทำงานตลอดถ้าเกิดตัวนี้เสียครับ เขาเรียกเช็ควาล์วหรือวาล์วกันน้ำย้อนนี่แหละครับ ปัญหา ครับ ตัวนี้เสียก็ สาเหตุหนึ่งนะครับ บางทีเราไม่รู้เพราะว่ามันอยู่ภายใน ส่วนมากมันก็ถอดยากครับ ถอดยาก บางทีก็ขี้เกียจถอดนะครับ เพราะว่าท่อน้ำใหญ่น้ำเข้าก็จะ เข้ามาทางนี้ ปัญหาง่ายๆ คือ เราก็ถอดน็อตตัวนี้ออก ก็ลองไขออกมาดูครับ ไขออกมาดู ตัวนี้สำคัญมากครับ สำหรับปั๊มดูด ครับ จะมีกันย้อนครับ กันย้อน ลูกยางตัวนี้ เขาก็จะทำงานอยู่ตลอดเหมือนกันเวลาเราเปิดน้ำ ครับ เพื่อนๆก็ ลองดู ตอนนี้ผมซ่อมแล้วครับ อันนี้เป็นของเก่านะครับ ของเก่าของเขานี่แหละ คือ เกลียวข้างในเนี้ย นะครับ แรกๆมันไม่ตัดครับ แต่ตอนนี้ผมติดตั้งใหม่แล้ว เอาเซอร์สั่งตัวใหม่มาติดตั้งนะครับ มาติดใหม่ เพราะอยู่ในบ้านผมรำคาญ ก็เลยเอามาซ่อมไว้ ครับ ใช้ได้มอเตอร์ไม่ไหม้ครับ เช็คแล้วดีทุกอย่างครับผม แต่ก็ใช้ได้ทนอยู่ครับ อ่า ถือว่า สองสาม ปีนี้ก็ เกินคุ้มเลยแหละครับ เพราะว่าไม่ซื้อไม่ถึงพันครับ ตัวนี้ผมซื้อมาเจ็ดร้อย ครับ พร้อมค่าส่ง ค่าส่งนะครับ ค่าส่ง สามสิบบาท ครับ อ่า นี่ก็คือเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ไกลมันไม่มีอะไรหรือไม่มีที่ซื้อที่หา อันนี้ผมทาน้ำมันไว้ครับ ทาน้ำมันไว้ เคลือบไปนิดหนึ่ง
โทรศัพท์ไอ้หมอนพัดลมกับพี่นิว
ครับ อ่า เพื่อนๆก็ลองทำดูครับ
เออเล่น
ก็แก้ได้แก้ครับ แต่ผมก็คิดว่า
เปลี่ยนกันถือสิ
ทำบ่อยอยู่ครับ ทำบ่อย ทำบ่อยแก้บ่อย ปัญหาพวกนี้นะครับ
ทำให้น้อง
เพื่อนๆก็ลองทำดู ถ้ามอเตอร์ไม่ไหม้ เราเช็คดูว่า อะไรสมควรซ่อม ไม่สมควรซ่อม สมควรสั่งใหม่ไหม ถ้าเราอัดลมแล้วลมยังไม่ ครับข้างในมองไม่เห็นนะครับเป็นลูกยาง ตัวนี้ถ้าเกิดอัดลมแล้วลองกดดูปีดลมออก และอัดใหม่ได้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ มันไม่รั่วไม่แตกไม่ซึมก็ใช้ได้เหมือนเดิมเอามาทำความสะอาด ลูกยงลูกยางโอลงโอลิงก็ให้อยู่ครบนะครับ ไม่แข็งหรือไม่นิ่มจนเกินไป นะครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ปั๊มตัวนี้ก็แรงอยู่ครับก็ใช้ได้ล้างรถล้างลาหรือว่า กำลังส่งภายในบ้านใช้ได้ดีครับใช้ได้ดี ตัวนี้ผมเก็บไว้เป็นอะไรนะครับ ก็เป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับผมสั่งจากเพจครับ ตัวนี้ก็คือปัญหาก็คือ
ขนพัสดุได้ยาว
ผมเอา ปัญหาเปิดบ้าง ปิดบ้างไม่ค่อยได้เปิดนะครับไม่ค่อยได้เปิดแล้วก็สนิมไป เอ่อให้ ทำไว้ที่บ้าน บ้านเช่าอะครับ เพราะว่าเขากลัวเปลืองไฟเขาก็เปิดบ้างไม่เปิดบ้างก็ ทำให้เกิดตะกอนเกิดสนิม พอนานๆเปิดเนี่ย เครื่องมันก็จะเหนืดครับ มอเตอร์ก็จะเหนืด และทำให้ไฟลัดวงจร มอเตอร์ก็จะไหม้ครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ดูแลเพราะว่าตัวนี้ผมติดไว้บ้านเช่าครับเพราะว่า มันก็เกิดจาก สนิมครับสนิมที่ ติดภายในนี่ครับ ตัวนี้ ถ้าเราไม่ค่อยได้เปิด นานๆเปิด นะครับ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเปิดสักสองครั้งสามครั้งก็ยังดีครับ หรือครั้งสองครั้งก็ยังดีดีก็ไม่เปิดเลยถ้าไม่เปิดเนี่ย ตัวนี้ตะกงตะกอนสนิมจะไป ติดอยู่นี้แล้วเวลาเราเปิดแล้วตัวนี้จะทำงานหนักครับมอเตอร์จะทำงานหนักมันจะเนิด ครับและจะทำให้ไฟลัดวงจร มอเตอร์เสียครับ ก็ ฝากเพื่อนๆลองทำดูนะครับ ง่ายๆครับคุณก็ทำได้ใครๆก็ทำได้ถ้าเอาใจ ดูแลเขาสักหน่อยหนึ่ง ครับ ดีกว่าเราไปซื้อใหม่ก็ เสียสตุ้งสตังค์ แม้แต่นี่สั่งเส้นเดียวเขาก็ไม่ขายนะครับ แล้วก็บางทีเราก็อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัด ก็หายากอยู่ ครับ มันต้องตรงรุ่นนะครับตรงรุ่นบางครั้งก็เอามาเปลี่ยนกันได้เอามาสับกันได้ครับ ในปัญหานี้เขาเรียกเช็ควาล์วนะครับหรือวาล์วกันน้ำย้อนวาล์วนั่นแหละครับ กันน้ำย้อน ใช้ได้แหละครับอันนี้คือผมซ่อม ผมเอาตัวใหม่มาติดนะครับเพื่อนๆเอาตัวใหม่มาติดก็ ตัวนี้ก็ผมหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะ เออ เคยเอามาใช้เพราะว่ามันไม่แพงครับทุกวันนี้ปั๊ม สามพัน ห้าพัน เกือบหมื่นก็มีครับ แต่แพงไปสำหรับเรา นะครับอันนี้ก็พอใช้ครับใช้ได้ครับใช้ได้ ผมใช้มา สามสี่ ปีตัวนี้ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ครับน้ำยังแรงเหมือนเดิม เพียงแต่ผมสั่งตัวใหม่มาเผื่อผม ไม่ค่อยได้อยู่บ้านมีแต่แม่บ้านอยู่เขาจะได้ใช้สะดวกสบายผมก็เอามาซ่อมไว้ เผื่อเอา ไว้เป็น ไว้สำรองครับไว้สำรอง ใช้ได้ดีครับ อ่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ กำลังดันแรงน้ำก็ยังคงที่ เงียบนิ่งครับ เพื่อนๆใครๆก็ทำได้ถ้าเกิดน้ำรั่วน้ำซึมนี่เครื่องตัวนี้ก็จะตัดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กตั้งครับตั้งง่ายๆถ้าไม่มีที่รั่วนะครับถ้าไม่มีที่รั่ว นะครับตัวนี้
เอาเล่นไปเลย
หมุนทางนี้ก็คือเปิดนะครับ
เล่นเลยสองคน
เปิด
เล่นเลย
หมุนมาทางนี้ตามเข็มนาฬิกาเนี่ยก็คือ
เล่นเลย
จะเป็นปิด อ่านะครับมาทางนี้ถ้าอย่างนี้หมุนมาทางนี้ เครื่องก็จะทำงานถี่ขึ้น ถ้าหมุนมาทางนี้ตามเข็มนาฬิกาเนี่ยเครื่องก็จะทำงานช้าลงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ความดันดันดันจากลมเนี่ยดันจากถังลมเนี่ยครับ ถังลมเวลาเราปิด ปิดปั๊มปั๊บ แรงดันก็จะ เออ ไปดันถังน้ำตัวนู้น ครับดันสวิตช์ครับดันสวิตช์ ครับก็จะปิด ฝากเพื่อนๆ ผู้รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ทำแล้วก็แชร์เป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆเอ่อคิดไม่ได้คลายไม่ออกเพื่อนๆที่ยังไม่ เคยเห็น หรือไม่รู้จะทำยังไงปัญหาปั๊มน้ำมีปัญหาแบบนี้แล้วจะทำยังไงดีบางทีก็ ถ้ายกไปซ่อมก็เป็นพันนะครับเป็นพัน ช่างทุกวันนี้ก็ยังว่านะครับอาชีพเขา ก็กว่าจะรื้อทำความสะอาดซ่อม ก็ มีบ้างครับ แต่สำหรับเรา ถ้าเอาใจใส่ ไม่ได้ลงทุนสักบาทหรอกครับเพียงแต่เอามาทำความสะอาดแล้วก็ทำให้ดีครับ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับผม กลับมาเหมือนเดิมใช้ได้ก็ฝากเพื่อนๆถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ช่องงาน DIY ครับผม งาน DIY หนุ่มอำนาจพาเที่ยวครับผม ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ
แล้ว
ส่วนมากผมก็ทำงาน DIY บ้าง เวลาว่างๆครับ เวลาว่างๆ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมาก มีแต่งาน DIY ซะส่วนมากครับ
เดี๋ยว
ครับ ก็อันนี้ก็เอาเครื่องไม้เครื่องมือนั่นแหละครับ เอาไว้ทำงานเวลาดูเครื่องเสียไหม เครื่องไม่เสียเวลาเราซ่อมอะไร เราต่อไฟบ้านมาปกตินะครับ
ว่ามาดิ
ต่อไฟบ้านมาปกติ สองเส้นนี้ก็ปกติครับ ถ้าเครื่องเสีย มันก็จะไม่ไหม้ไม่ลัดวงจรครับ ตัวนี้เป็นตัวต้านนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะติดขึ้น ถ้าเครื่องเสีย ถ้าเครื่องไม่เสียไฟตัวนี้เวลาผมซ่อมอะไร ไฟก็จะไม่ขึ้นนะครับ อ่า ตัวนี้ก็คือไฟบอกว่า ตอนนี้ไฟมาไฟทำงานอยู่ครับ เราซ่อมอะไรเปิดปิดปั๊บ เปิดไฟปั๊บ เราซ่อมอะไรอยู่ต่อไฟมาปั๊บนะครับ ถ้าเกิดไฟลัดวงจรปั๊บนะครับ ไฟลัดวงจรตัวนี้ก็จะขึ้น แดงนะครับ นี้ใช้ไม่ได้ เราต้องแก้ไขใหม่
ไป
ถ้าเราต่อเครื่องเสียงเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้ว ไฟตัวนี้ไม่ขึ้น ก็หมายความว่า
ดีๆเดี๋ยวชนไปเลย
ใช้ได้ครับ ใช้ได้ อันนี้เป็นอุปกรณ์ DIY ขึ้นมาครับผม ก็ฝากเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม หนุ่มอำนาจพาเที่ยวนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆครับ
อารวาสแล้วเว้ยเดี๋ยวก็รู้
งานนี้ผมก็ อ่า ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยติดดูคลิปต่อไปของหนุ่มอำนาจว่าผมจะพามาทำอะไรบ้างนะครับผม ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามหนุ่มอำนาจพาเที่ยวนะด้วยนะครับ ครับผม อ่าขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
เร็วมานี่เลยนะหนี